ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยนานามาแล้วนะคะ วันนี้ก็เอา ความเฮงมาให้เนาะ2ตัวบน2ตัวโต๊ดนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะ ไม่ใช่3นะ ตรงกับโต๊ดบนล่างนะคะ สูตรนี้คิดไม่ยากนะคะ เอาเลยนะคะ เริ่มเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ อาจจะงง อาจจะสลับซับซ้อนไปนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มเลยดีกว่าเนาะ อันนี้รอบที่61นะคะ ของวันนี้นะคะ วันนี้วันที่10นะคะ ก็จะใช้3ตัวบนนี้ใช้ตัวกลางนะคะ คือเลข6คูณกับตัวของมันเอง เท่ากับ36ใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อมาก็ใช้5คูณตัวของมันเอง เท่ากับ25นะคะ แล้วก็ใช้หลักล่างคือเลข4คูณกับตัวของมันเอง เท่ากับ16นะคะ เมื่อเราได้3ตัวนี้แล้วเราเอามาบวกกันนะคะ เราบวกกันทั้งหมดทั้ง3ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ77 77 บวกลบไป7แต้มนะคะ อย่าลืมนะคะ บวกลบไป7แต้มนะคะ เรามาดูซิว่าบวกลบไป7แต้มเราได้เท่าไหร่กันมั่ง ก็ลบแล้วก็เหลือ71นะคะ ถึง84นะคะ 7แต้ม ไอ้ที่วงกลมให้นี่ก็คือเข้านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ทั้งหมด11หางนะคะ กำไรเน้นๆหน่อๆเลยนะคะ ยังไงใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะ ส่วนฮานอยวันนี้นะคะ อยากจะงดเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากำลังใจท้อถอยเหลือเกิน แต่ก็จะลงเลขวิ่งให้นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าสายๆเดี๋ยวลงให้นะคะ ก็ ใครยังรออยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่ารอก็จะได้ลงให้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ